สวัสดีครับ MT custom Car นะครับผม อ่าวันนี้ก็เดินไฟนะครับ ใส่ถังน้ำมันใส่คาบูนะครับ เรียบร้อยใส่ท่อแล้วนะครับ อ่าท่อจะเป็นคอท่อสีดำนะครับ เป็นสีสีทนความร้อนนะครับ หกร้อย องศานะครับผม อ่าเป็นสีอบ powder coat นะครับ ปลายท่อจะเป็น อ่า ดำหยาบนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเครื่อง LIFAN สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับผม เป็นคาบูเดิมนะครับผม แล้วก็ คาบูเดิมโช้คเดิมนะครับ ลูกค้าก็สามารถไปอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับ จะเปลี่ยนเป็น โช้คแต่งนะครับผม ความยาว สองร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับผม เป็นโช้ค อ่า เป็นโช้คของรถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ เป็นโช้คแก๊สใส่ได้เลย เปลี่ยนได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สเตอร์เลสนะครับผม เป็นสเตอร์เลสแล้วก็โซ่เลสนะครับ ตัดกับชุดเพลา powder coat นะครับ ตัวนี้นะครับ ดูให้ดูความความใสนะครับผม ตัวนี้เป็นชุดเดิมๆโรงงานเลยนะครับผม ส่วนใคร อ่า อยากได้อะไรแต่งเพิ่มเติมนะครับ เป็น อ่า ไฟหน้าหรือว่า ไฟหลังนะครับ ไฟเลี้ยว หรือว่าจะเป็นใส่กันสะบัดก็ได้นะครับ อ่า ได้หมดเลยนะครับ สีสันสวยงามมากครับ คันนี้ น้ำเงินนะครับผม อ่า ตอนนี้กำลังเดินไฟนะครับ จะเสร็จแล้วนะครับผม อ่า วันนี้น่าจะเสร็จ วันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบหกนิ้วนะครับผม เป็น สายทางเรียบนะครับ จะไปอัปเกรดเป็นขอบเจ็ดก็ได้ครับ ให้สูงขึ้นก็ได้ แล้วแต่ลูกค้านะครับ หรือว่าลูกค้าจะสั่งตั้งแต่แรกก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ผมก็ แอดไลน์นะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านนี้เลยครับ แอดไลน์นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หก หก นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หก หก เหมือนกันนะครับผม ค้นหาไลน์นะครับ กดไปที่ค้นค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับผม จะ แอดไลน์เข้ามานะครับ MT custom Car นะครับ หรือโมเมรถสร้างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะครับผม เดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดต เดี๋ยวจะ ทำคลิปทุกวันเลยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ ส่งจังหวัดพะเยานะครับผม เดี๋ยววันนี้เสร็จแล้วก็ลอง test ก่อนนะครับ ชุดไฟก่อน ติดตั้งเสร็จชุดไฟเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราลอง test รอบเดินเบารอบ ลอง test เครื่องยนต์ก่อนนะครับผม ก่อนจัดส่งนะครับ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ